สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FinMyStyle กันอีกครั้งนะคะ ก็สัปดาห์นี้นะคะ จะขอพาทุกท่านเข้าไปเจาะลึกในส่วนของประเด็นตราสารหนี้ต่างประเทศกันบ้างนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้พาทุกท่านเข้าไปเจาะลึกในส่วนของตัวตราสารหนี้ไทยไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เองเนี่ยก็จะพาทุกท่านเข้ามาดูกันว่า หลังจากที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยกลับมาเปิดทำการตามปกติแล้วนี่นะคะตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยมันน่าลงทุนไหมแล้วควรลงทุนในช่วงไหน หลังจากที่เราได้ไปศึกษาหลาย ๆ บทวิเคราะห์มานะคะ ก็จะมานำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านกันค่ะ ในส่วนของตราสารหนี้ต่างประเทศตอนนี้นะคะของสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะระยะยาวนะคะคำว่าระยะยาวคืออะไรนะคะ ก็คือตราสารหนี้สหรัฐที่มีอายุตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปนะคะ ก็คืออยู่ในช่วง 10 ปีถึง 30 ปีนั่นเองนะคะ นักวิเคราะห์หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ค่อนข้างมองว่าตราสารหนี้สหรัฐระยะยาวเนี่ยค่อนข้างน่ากังวลนะคะ เพราะว่า มันมีในส่วนของตัวภาคเอกชนนะคะมีการภาคเอกชนโดยเฉพาะภาคเทคโนโลยีและก็สุขภาพเนี่ยมีแนวโน้มที่จะออกตราสารหนี้เพื่อการควบรวมกิจการเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างบริษัทเมตาเองนะคะ ก็กำลังจัดหาเงินมูลค่าสูงถึง 30 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพื่อที่จะออกมาสร้างศูนย์ข้อมูลในลุยเซียนานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดีลเอกชนขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ หรือว่าอย่างบริษัท Oracle เองนะคะ ที่ก็จะ plan ว่าจะออกตราสารหนี้มูลค่าสูงถึง 18 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเช่นกันนะคะ ถามว่าบริษัทภาคเอกชนเนี่ยเขาพยายามที่จะออกตัวตราสารหนี้ออกมาอย่างเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะกู้เงินจำนวนมากนะคะ เพื่อพัฒนาโครงการ AI นั่นเอง และการที่บริษัทภาคเอกชนจำนวนมากนะคะ ออกตัวตราสารหนี้ออกมานะคะ ก็จะทำให้ตัว supply หรือว่าอุปทานในตลาดเนี่ยออกมามีจำนวนค่อนข้างมาก ซึ่งจะกดดันทำให้ยิวสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งการที่ยิวของตราสารหนี้สหรัฐปรับตัวสูงขึ้น ก็จะกดดันทำให้ตัวราคาของตัวตราสารหนี้สหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวลดลง ก็จะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐระยะยาวนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อกังวลนะคะที่อาจข้อปัจจัยหนึ่งและกันที่อาจจะทำให้นักลงทุนที่กำลังคิดว่าจะกำลังลงทุนในตราสารหนี้สหรัฐระยะยาวเนี่ยอาจจะต้องพึงระวังจุดนี้ไว้บ้างนะคะ และอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ช่วงนี้นะคะ ช่วงปลายปีนี้เองเนี่ยทำให้บริษัทภาคเอกชนหลายๆภาคเอกชนเนี่ยพยายามที่จะออกหุ้นกู้เป็นจำนวนมากเพราะอะไรนะคะก็เพราะว่าเขาพยายามที่จะล็อกต้นทุนนะคะในต้นทุนล็อกต้นทุนต่ำเอาไว้นะคะล็อกต้นทุนที่ต่ำเอาไว้ เพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงดอกเบี้ยขาลงเนาะถามว่าทำไมบริษัทเหล่านี้เนี่ยพยายามที่จะต้องล็อกต้นทุนต่ำไว้ตั้งแต่ตอนนี้ล่ะทำไมไม่รอให้เฟดลดอัตราดอกเบี้ยต่อไปก่อนเพื่อที่จะแล้วก็ค่อยล็อกต้นทุนต่ำทีเดียวล่ะทำไมต้องล็อกตรงนี้นะล็อกต้นทุนตรงนี้นะคะ ก็เพราะว่า ในส่วนของ ภาคเอกชนเขานะคะ หรือว่าตลาดเนี่ยเขาค่อนข้างมีทิศทางที่ไม่มั่นใจนะคะ หลังจากที่ รัฐบาลกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งนั่นเอง เพราะว่าอะไรนะคะ อยากให้ทุกท่านมาดูกันภาพนี้กันบ้างนะคะ ก็คือ หลังจากที่ สหรัฐนะคะได้กลับมาเปิดเมืองอีกครั้งนะคะ Bloomberg Economics นะคะเขาก็ได้นักวิเคราะห์ Bloomberg เนี่ยเขาก็มองว่าหลังจากที่รัฐบาลได้มีการปิดการทำการไปค่อนข้างยาวที่สุดในประวัติศาสตร์สูงสุดถึง 43 วันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ GDP ในไตรมาสที่ 4 เนี่ยมีการปรับตัวลดลงได้นะคะ แล้วก็คาดว่าความเสียหายทางเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะสูงถึง 100 พันล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวในไตรมาสหน้านะคะ ซึ่งถามว่าอ้าว ถ้าด้วยเศรษฐกิจที่อ่อนแอก็ต้องยิ่งกระตุ้นทำให้เฟดเนี่ยกลับมาเร่งลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่านักวิเคราะห์ต่างๆเขามองว่าการเก็บข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยช่วงที่ผ่านมามันมีการหยุดชะงักลงนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของตัวข้อมูลที่เป็นการสำรวจภาคที่อยู่อาศัย ซึ่งกินน้ำหนักสัดส่วนสูงถึง 1 ใน 3 ของตัวเลข CPI ก็อาจจะทำให้ตรงนี้ข้อมูลมันออกมาไม่แม่นยำซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เฟดเนี่ยการประชุมของเฟดในรอบเดือนธันวาคมเนี่ยเฟดอาจจะมองว่าอาจจะชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยไปก่อน เพื่อที่จะขอประเมินตัวเลขข้อมูลต่างๆของ ข้อมูลต่างๆในตัวเลขของเงินเฟ้อเนี่ยให้มันชัดเจนอีกทีนะคะ และถามว่าในส่วนของตัวเลขจ้างงานกันบ้างนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีการออกในส่วนของตัวเลขการแจ้งเตือนเลิกงานหรือว่า warn notice ออกมานะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากภาพข้างต้นนี้นะคะ ในส่วนของตัวเส้นสีส้มเนี่ยมีการกระโดดขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะด้วยในเดือนตุลาคมนะคะ ก็รวมราวๆแล้วเนี่ยประมาณ 43,000 รายนะคะ จาก 31,000 รายในเดือนกันยายนนะคะ ก็ถือว่าสูงสุดเลยนะคะ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมก็สะท้อนสัญญาณที่ค่อนข้างอ่อนแอของตลาดแรงงานที่มันค่อนข้างชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสัญญาณส่วนใหญ่เนี่ยจะกระจุกอยู่ในรัฐวอชิงตัน และก็รัฐจอร์เจียเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งรัฐพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐที่จะมีการปิดในส่วนของตัวหยุดทำการไปในระหว่าง government shutdown ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ประกอบกับว่าโดนในเรื่องของฤดูกาลเกษตรนั่นเอง ซึ่งจะเป็นการเลิกจ้างงานชั่วคราวมากกว่านะคะ ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยภาคการตัวเลข WARN Notice ตรงนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลขหนึ่งนะคะ ที่เรามองว่ามันค่อนข้างสะท้อนแล้วล่ะว่าตัวเลขแรงงานของสหรัฐเนี่ยมันมีความอ่อนแอแล้วก็ชัดเจนค่อนข้างมากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยมันจะผลักดันให้เฟดมีการลดดอกเบี้ยไหมก็ยังมองว่ามันยังคงจะผลักดันให้เฟดลดดอกเบี้ยต่อแหละ แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆในเดือนธันวาคมนี้นะคะ อาจจะไปเดือนมกราคมหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือย้อนกลับไปเมื่อกี้ตัวเลขก่อนหน้าเนาะว่าตัวเลขข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการสำรวจภาคอยู่อาศัยที่กินน้ำหนักค่อนข้างเยอะในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐหรือตัวเลข CPI เนี่ยมันยังอาจจะมีความไม่แม่นยำมากขนาดนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ รอบประชุมเดือนธันวาคมนี้เนี่ยเฟดอาจจะหยุดชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยออกไปก่อนหรือเปล่า เพื่อที่จะพิจารณาข้อมูลให้ครบถ้วนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเก็บกระสุนตรงนี้เนี่ยไว้ลดในเดือนมกราคมแทนก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้ามาลองดูในแง่ของตัวตลาดกันบ้างนะคะ ตลาดเนี่ยก็ค่อนเรียกได้ว่ามุมมองต่อตลาดต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคาดว่าธันวาคมจะลดประมาณที่ 30-40 basis point เนี่ยปัจจุบันนะคะมองว่าจะลดเพียงแค่ 13 basis point เท่านั้นก็คือลดลงเพียงแค่ 0.13%เท่านั้นหรือง่ายๆก็คืออาจจะไม่ลดแล้วนะคะในรอบการประชุมเดือนธันวาคมนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของที่ตลาดเริ่มมองทิศทางมองต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมรอบเดือนธันวาคมนี้นั่นเองนะคะก็เลยผลักดันที่ทำให้ในส่วนของตัว ภาคเอกชนของสหรัฐเนี่ยมีการพยายามที่จะออกหุ้นกู้ในช่วงนี้มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะล็อกต้นทุนต่ำเอาไว้ก่อนนั่นเองนะคะเพราะว่าประกอบกับการที่ว่าถ้าเฟดไม่ลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยอาจจะทำให้เป็นตัวหนึ่งทำให้ผลักดันในส่วนของตัว bond yield ดีดขึ้นมาได้เนาะแล้ว bond yield ตัวนี้ที่ดีดขึ้นมาก็อาจจะกระทบในส่วนของตัว bond yield ระยะยาวค่อนข้างเยอะกว่า bond yield ระยะสั้นนะคะก็เพราะว่าในส่วนของหนึ่งเลย bond yield ระยะยาวมาโดนกดดันจากตัว supply ที่ออกมาค่อนข้างมากต่อในส่วนของตัวภาค tech เนาะแล้วก็ประกอบกับมุมมองการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ถ้าพอตลาดผิดหวังว่าไม่ลดอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้ bond yield มีการดีดตัวขึ้นมาระยะสั้นนะคะถ้านักลงทุนถามว่านักลงทุนควรที่จะลงทุนอย่างไรต่อตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะเราก็มองว่าควรที่จะลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศระยะสั้นมากกว่าระยะยาวระยะสั้นหมายความว่าไงก็ลงประมาณ 2-3 ปีนะคะ 3-5 ปีอย่าพยายามเกิน 6 ปีนะคะเพราะว่า เพื่อที่จะลดความผันผวนเวลา bond yield ดีดขึ้นมาตรงนี้นั่นเองนะคะแต่ถามว่าในอนาคตเราก็ยังคงมองว่ามันน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยต่อแหละแต่อาจจะช้าหน่อยไปช่วงปลายไปช่วงต้นปีหน้านะคะดังนั้นเนี่ยในระยะสั้นช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ bond yield มีความผันผวนได้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าลงทุนเพื่อล็อกผลตอบแทนตรงนี้ก่อนได้นะคะแต่ว่าแนะนำให้เป็นระยะสั้นไปก่อนนะคะเพื่อที่ว่าพอในอนาคตมาปี 2026 เนี่ย เฟดลดอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนักลงทุนก็จะได้ประโยชน์จากในการที่ว่าเราล็อกในส่วนเราล็อกผลตอบแทนแล้วนะคะในส่วนของยิวที่สูงขึ้นนะปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะเราก็มองว่ายิวที่อยู่ระดับ 4.1 4.2% หรือว่าระดับ 4% ตรงนี้เนี่ยสูงประมาณนี้เนี่ยค่อนข้างดีต่อการเข้าลงทุนนะคะแต่ว่าอาจจะต้องเน้นอายุของตราสารหนี้หน่อยอย่าให้ยาวมากควรจะกำหนดเพียงแค่ 2-5 ปีเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ความผันผวนมันเยอะแล้วก็เวลาที่ยิวมันดีดตัวเนี่ยมันไม่เราไม่เจ็บมากเวลาที่ราคามันปรับตัวลงมาแรงนั่นเองนะคะเพราะอย่างไรก็ตามในภาพรวมตลาดเนี่ย long term นะคะระยะยาวเราก็ยังคงมองว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยต่อนะคะจากการที่การจ้างงานเนี่ยมันยังค่อนข้างอ่อนแออย่างชัดเจนนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นสรุปนะคะภาพรวมตราสารหนี้ที่เราทำนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนั่นเองค่ะก็ถ้าหากท่านไหนนะคะสนใจหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์กันมานะคะใต้คอมเมนต์นี้กันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม FinMyStyle นะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆที่เราตั้งใจทำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะโดยบทวิเคราะห์ที่เราอ่านมานี้เนี่ยเราก็อ่านมาค่อนข้างเยอะนะคะก็อยากจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านกันค่ะแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม FinMyStyle ทางช่องทาง TikTok นะคะ Instagram Facebook ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนี้นี่เองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ